That little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross.
กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับผมปั่นแต้ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม กะมาอยู่ในเกม Roma ในค่าย Joker คือกันนะครับผม มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ปั่นจากทุนพันหนึ่งเป็นหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม บัดนี้ก็เลยลบไปก็เลยเหลือมาเก้าพันนะครับผมก็เลยมัน มันบ่คือวะมันต้องเอาคืนจักหน่อยวะ ก็เลยมาเริ่มกันนะครับผม มาเริ่มกันใหม่ จากทุนเก้าพันนะครับผมต่อยอดไปเบิ้งเด้อสิได้จักบาทนะครับผมปรับไป bet ต่อเลยเฮาร้อยห้าสิบนี่ละ คือแล้วฮะทุนหลายกับไซ bet หลายนะครับผม ก็คือเก่าครับผมเล่นที่เว็บเดิมนะครับผมผมสิแปะไว้ในใต้คอมเมนต์เด้อผู้ใดอยากไปตำก็ไปตำกันได้นะครับผม เล่นจากเว็บนี่อ่ะคลิปที่แล้วก็เลยแตกไปนะครับผมทุนพันเดียวอ่ะ แตกมาเป็นหมื่นอ่ะโอ้ยแต่ยังเงินไปเฮ็ดหยังเว้ย ศูนย์บัดนี้ตัว กาเดียวคืนจากพันหมื่นสามหมื่นสี่ไปแล้วจังได้เหลือเก้าพันอ่ะบ่ยอมเลยเนี่ยเขาเลยมาต่อเลยครับผม จาก อี พี ที่แล้วครับผม มื้อนี้ครับผม เฮาสิไปกันได้ถึงเท่าไหร่นะครับผม วางไงวางไง ยาวไปยาวไป มื้อนี้สิยะขี่นะครับผม เขายะหรือเฮายะบ่รู้นะครับผมมื้อนี้มารอเบิ่งกันนะครับผมรับชมกันได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนำแน่เด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแน่ กำลังใจคนทำคลิปเด้อครับผมเด้อมาเล่นให้เบิ่งซื้อนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดบ่ควรรับชมนะครับผม จัดไป ยาวไปยาวไป มื้อนี้ไปฮอดอะไรเนาะเขาเรียน bet นี่ละไม่ต้องไปไซนะครับผมวายมาแล้วโอเคครับผมจัดไปเขา free spin เนี่ยมันเนี่ยวะ free spin นะ free spin นะลูกพี่ โอเคครับผมยกไปตามเพลงนะผม โอ้ยเพลงกับเราใจเลยเกินลุกขึ้นเต้นได้ปะเนี่ย บางคนเล่นเกมอยู่นี่ลุกขึ้นเต้นแล้วเนี่ย จัดไปครับผม มีเพลงครับมีดนตรีมันก็เลย เล่าอารมณ์ครับผมใจมากนั่นโอ้ยเบียดมาแล้ว พันหาใจมากครับบาทนี่ big win จัดไปหนึ่ง big win ครับผมยะขี่นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็บวกมาแปดร้อยเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ เฮาสิมาตามล่าหาขึ้นครับอยากอัน ผมมันผมจำว่าพี่ผมเล่นในโบนัสเทือนึง อันดาบสองอันมันตีแล้วมันเสือมันหนีนะสิงโตมันหนีไหมลองเบิ้งแล้วมันหนีเฮาเลยโบนัสบอมาพิสูจน์กันนะครับผม ว่าดาบสองคู่มันยังหนีอยู่บ่ มันเอาไหนเนี่ยมันหนีอยู่บ่ได้เนี่ยดาบคู่ ของนักรบเลยเนี่ย จัดไปครับพี่น้อง ยาวไปยาวไปทุนหลายเฮาก็ยาวแล้วครับผม โอ้ยเว้าเขาว่าคนเว้าเว้าว่าตรงกับเพลงเลยว่าซั่นว่าตรงได้เนาะคนตั้งใจเล่นเกมอยู่เนาะเอาเงินนี่นี่เงินนี่นี่เอ้ยยังไงนี่เงินเด้ ได้ข่อยยังไงพี่ แย่งสาวได้ดอกได้เนี่ย เว้าไปอีกละนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้อยู่ ขึ้นมาหมื่นแล้วจากทุนเก้าพันเก้าพันมันต้องได้หลายกว่านี้ได้ผมว่ามันไม่ได้หน่อยไปโอเคครับผมได้โยจังสิพันเก้าห้าสิบเออต้องให้คู่ด้วยเกมเนี่ยก็ได้ครับโลมาเขาว่าเก้าละแตกยากแต่ผมก็ว่าบ่บ่ยากนะล่ะก็เห็นอยู่เมื่อกี้เราไม่อยากว่าเลยซื้อ พันหนึ่งถึงมาหมื่นหนึ่งโอ้หลายอยู่พี่น้อง ผมอยู่ได้เป็นเดือนนะเอ้ยว่าสองเดือนอยู่แล้วเอ้ยว่าไว้เนาะ เอาเงินมาเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผมเด้อ มาเล่นให้เบิ่งกันนะครับผมว่า คนเล่นแตกดีๆแตกหลายๆก็เล่นกันยังไงนะพี่น้องเด้อมาเป็นแนวทางในการเล่นได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผม อีกเทื่อนึงกดไลค์กดแชร์ผมแน่ ปุ่มมันบ่ใหญ่หรอกกดให้แน่หน่อยๆนึงน่ะ มันบ่เกินใจเนาะมันบ่เกินไปดอกเห็นบอกอะไร <laughs> โอเคครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผม เออขึ้นได้เท่าไหร่เนาะพี่น้องถ้ามันบ่คือผมก็โอเคแล้วผมบ่ให้มัน หน่อยก็ทุนนะครับเข้าตรงเล่นแบบว่ามีสตินะครับพี่น้องเล่นแบบว่า นั่งจำเบ้าเอาก็มันอย่างเดียวนี่บ่ได้เด้พี่น้อง มันดูดเงินคืนเด้เขาต้องเล่นแบบว่ามีทักษะมีชั้นเชิงนะครับผม อาจารย์ผมเรียนมาจากอาจารย์ยโสโวหังนะครับผมแล้วเว้าไปแล้วผู้ใดก็เลยบุบอกไปเรื่อยนะครับผมเริ่มเลื่อนนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับผม จัดไป ตามเพลงตามเพลง ยาวไปยาวไปยาวไป ครับผมผมก็เป็นดีเจรถบัมเก่านะครับผมผู้ใดก็มาเจอกันได้นะครับผมรถบัมนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมหยอกเล่นครับ หยอกเล่นสนุกสนานกันไปนะครับผมมีความสุขละมันบวกมาแล้วเนาะ เข้ากัน ซ้ำมาตามล่าครับโบนัสซื้อเขาอยากลงขึ้นได้เท่าใดนะครับผม โอเคครับผม อันผู้ใดอยากสิเล่นตามเว็บผมกะผมสิแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับผมสิปักหมุดมาให้ทุกคนเห็นนะครับผมอันทุกคนเขามาเบิ่งทุกคนก็สิเห็นนะครับผม ว่าเว็บนี้มันแตกนะครับผมเว็บใดแตกบ่แตกผมเล่นเบิร์ดนะครับผมลงเบิร์ดเดอร์ผมบอกเลย นะครับผม มาเจอกันได้อ้าวโฆษณาบาทตอนนี้พี่น้อง <laughs> ฝากคำเนี่ยฝากคำเนี่ย เฮ้ยนอเล่นอยู่ โอเคครับผมเก่าลอยนะฮะ จัดไป โอ้อยากได้ super big win ได้เนาะขี่หยะขี่หยะโอ้ยขี่ไหลอ่ะขี่ไหลปูดนะ ขี่ไหลปูดน้องพี่น้อง <laughs> คนท้องเสียเนี่ย <laughs> จัดไป ยาวไปยาวไป อืมหน้าสวยเลยพี่น้อง หน้าสวยหน้าสวยนะครับผม พี่บวกรู้มั้ยนี่ พ่อได้ กินข้าวกินปลานะครับผมอาบน้ำนอนนะครับผม มือนะมือเขาว่าพับเปิดหาเงินไปเที่ยวตัวบาทเนี่ยฮะโอเคครับผมโบนัสอ้ามาพอดีคือกันอยากรู้กันสิญะขี่ว่าดาบสองคู่ผมเนี่ย ขอบัวมันหลบ ย่า จัดไป ทูสตาร์ทนะฮะจัดไปโอเคโอเปิดมากกันเอาเลยเอาได้เยอะได้เยอะ มา ที่เกาครับผมย่ำใช่นะครับย่ำใช่โอเคครับผมมาหยาเอ้าโอ้แม่เอ้ยมันหลบนี่แม่พี่น้องมันหลบเลยไหนมันดาบคู่แม่ โอ้เอาโอ้ยยังเนี่ยเนี่ยกูสมีบ่พี่เขาโบนัสออกว่าสิเขานั่นมาแล้วมึงหลบบอกโอ้กูว่าแล้วโอ้ขวดพอขวดแม่เอ้ยหลบหาสแตกบ่ หึโอ้ยนอนอยู่หมองเก่าอ๋อมันคือหลบเนาะพี่น้องผมก็งงเลย หลบยังไง โอ้ยหยังเนาะบาทเนี่ยโอเคเอาได้อยู่หลบตัวอือเอาอือยำขิงเอาหยาเอาบิ๊กวินหยา เอาเด้อเอาไม่จะเถื่อเด้อ เอาจังไดดาบครูมันคือหลบเนาะพี่น้องผมคืองงในระบาดนี้เนาะ เป็นแนวใดระบาดนี้ โอ้ยโอเคครับผมก็บวกมา สองพันแปด เนาะเอาโอเคก็เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคือสิบ่คือล่ะผมละงงมันคือนี่วะ อ่ะบ่เป็นหยังครับพี่น้องบวกคำนี้ก็โอเคแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผมบายบาย